มาแล้วนะครับผลชันสูตรของน้อง zaraqairina อายุวัย สิบสาม ปี ที่เป็นคดีดังสั่นสะเทือนของมาเลเซียอยู่ณตอนนี้นะครับ มีรายงานนะครับว่าวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลควีนอลิซาเบธนะครับได้ชันสูตรผลของน้องออกมาว่าสมองน้องนะครับได้รับการกระทบอย่างรุนแรง และมีภาวะสมองขาดเลือดและออกซิเจนด้วยนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับการที่น้องนะครับได้ตกลงมาจากตึกชั้น สาม มีรายงานนะครับว่าผลชันสูตรนะครับไม่พบร่องรอยของการได้รับบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายร่างกายนะครับตามที่มีการในโซเชียลนะครับได้คาดเดาขึ้นมาอย่างไรก็ตามนะครับตำรวจกำลังสืบหาความจริงเกี่ยวกับคดีของน้องอยู่ แล้วก็จะปิดข้อสงสัยทุกอย่างในคดีนี้ให้ได้ หลังจากที่ศพของน้องซาร่านะครับได้ถูกชันสูตรและเวลาสามทุ่มสิบนาทีก็ได้นำศพของน้องนะครับไปฝังที่สุสานตามเดิม และสำหรับใครนะครับที่กำลังเชื่ออยู่ว่าน้องเนี่ยถูกปั่นด้วยกับเครื่องซักผ้าถึงสองชั่วโมงตอนนี้ผลชันสูตรได้ออกมาแล้วนะครับว่าทุกอย่างที่น้องนะครับที่ตามโซเชียลเนี่ยคือไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ตอนนี้เลิกคลายความกังวลตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริง แต่ว่าไม่มีร่องรอยของการได้รับบาดเจ็บไม่มีการถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดเลย คือน้องร็อกก็ยังงงอยู่นะครับว่าวันที่แม่นะครับได้ขุดศพลูกสาวขึ้นมาเนี่ยยังเจอรอยฟกช้ำแต่ทำไมเอาไปชันสูตรเนี่ยกลับไม่มีร่องรอยของการได้รับบาดเจ็บ คือตอนนี้คดีนี้จะได้รับความจริงหรือไม่ ตอนนี้คือน้องร็อกสับสนไปหมดแล้วว่าความจริงคืออะไร มีเงินใช้เงินในการเอ่อปิดปากหรือยังไงตอนนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบหาความจริงเกี่ยวกับคดีน้องซาร่านะครับที่ถูกทำให้เสียชีวิตในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ อันนี้ถ้าถามถึงความคิดเห็นตัวเองนะครับ คิดว่าน้องเนี่ยอาจจะถูกเพื่อนนะครับทำร้ายร่างกายจนกระทั่งหมดสตินะครับ และบวกกับกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนก็คือ ทางครูก็ไม่ได้แบบว่าไม่ไม่ได้ติดติดต่างหากคือเราก็ไม่รู้ไงว่าที่โรงเรียนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คือยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องซาร่าด้วยนะครับสงสารน้องจริงๆนะ Justice for zaraqairina นะครับ